Relax. I'm not going to hurt you.
วันนี้ก็มากับ Carano นะครับ เริ่มเกมมาก็หาตัวไปเรื่อย ส่วนตัวผมชอบแพ้นะ ต้นเกมไม่ค่อยอยากชนะ ต้นเกมชนะมันเวลาสุ่มไอเทมผม ผมคิดว่ามันไอเทมมันไม่ค่อยดีอ่ะ ได้แต่ไอเทมห่วยๆแพ้ๆหน่อยอ่ะ ดีแล้ว ได้ไอเทม จากที่ผมเล่นมานะ น่าจะได้ไอเทมดีกว่า นี่ผมกำลังคิดว่าจะเล่น Beast Beast Sentry หรือว่าจะเล่นฟอร์เรน เอามาหมดอะ Demon อะไรเงี้ย เอามาเผื่อไว้ก่อน ตอนนี้ยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่าง ถ้าต้นเกมแบบ ไม่รู้จะเล่นอะไรอะครับ ก็เป็นอีกแนวทางนึงนะ เลือกมาก่อนค่อยว่ากัน ไม่ต้องคิดมากนะครับ ต้นเกม ยังไงก็ได้ เกมเนี้ยมันเหมือนลูกเมียน้อยครับ คือคนเริ่มเล่นน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ การอัปเดตอะไรก็ไม่ค่อยนะ ไม่ค่อยอัพบ่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยให้ความสนใจครับ ทางทีมงานเนาะ แต่มันสนุกนะ มันจริงๆ คือเกมแนวเนี้ย มันมีเยอะมากเลยครับ อาร์ โอ วี อ่ะ เอ โอ วี อ่ะ ฮีโร่คนแบบ คนก็เล่นเยอะนะ ด้วยความที่ Carano กับ อาร์ โอ วี อะครับ มันฮีโร่ตัวเดียวกัน สกิลคล้ายกัน เหมือนกัน มันดึงดูดคนได้ครับ มันไปต่อได้ครับ ผมพูดจริงๆนะ ทำแบบอะไรน่าสนใจหน่อย อัปเดตสนใจกับมันหน่อย เกมนี้มันไปต่อได้ครับ เอามาหมด <laughs> ได้มา ได้ ได้ตัวมาแบบนี้ เอามาหมด ถึงตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะเล่นอะไร เดี๋ยวรอดูก่อน อ่า แพ้นี่ไม่ดีนะเนี่ย ไม่เป็นไรครับ สำหรับคนที่เคยเล่น Carano แล้ว ก็น่าจะรู้ว่า <laughs> เผ่าอะไรโกงสุด ส่วนใหญ่เขาก็เล่น Beast นะครับ Beast Sentry Beast Elf Beast Demon Beast Demon โกงสุดนะ แต่มันก็ คนก็เล่นอยู่อย่างเงี้ยฮะ ผมเคยขึ้นมากสุด พันแต้มนะ แต่ไม่ได้สูงนะ ถ้าเทียบกับคนอื่นอะ คือพันแต้มนี่คือ ผมเล่นสอง ไอ ดี นะ ไอ ดี หนึ่งพันแต้ม อี ไอ ดี หนึ่งห้าร้อย เลยขึ้นไม่เยอะ เทียบกับคนอื่น ไม่เยอะเลยครับ โอ้แพ้ชนะแพ้ชนะ ไม่ได้ดีเลย ตอนนี้ เพต้ามาแล้วอดูอิน หรือเราจะเล่นฟอร์เรน เซน เดมอน
What is my target?
แบบนี้ผมน่าจะเล่น ฟอร์เรนเซนนะ จะเป็นเดมอนไหม อืม ต้องรอดูตัวก่อน ถ้าตัวขึ้นเยอะ ก็อาจจะเป็นเดมอน แต่ถ้าไม่เยอะ อาจจะเป็นลิเลน ลิเลนหน้ากับขวานสี่ เบอร์เซอร์เกอร์นะ ต้องดูก่อน อ่า ได้มาตัวนึง ไอเทมผมไม่ได้แย่นะ เกมนี้ แต่ถ้าเล่น เป็นเผ่าบีท ก็อีกเรื่องหนึ่ง เพราะตอนนี้ไอเทมผม มีมานาชิ้นหนึ่ง <laughs> มันก็ไม่ดีนี่หว่า มีมานาแค่ชิ้นเดียว แต่เล่นพอเล่นฟอร์เรนเนอร์ครับ มันก็เลย พอถูกถ่ายไม่ได้ เกมนี้ผมไม่ได้เซียนมากนะครับ แต่ก็ มีระดับหนึ่งอะฝีมือ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยแพ้หรอกครับ Carano ผม ส่วนใหญ่ก็ top four หรืออาจจะไม่เสียแต้ม ประมาณนี้แหละ วนๆอยู่ เกม เกมที่ผมจะเล่นนะครับ ก็อาจจะมี Carano อาร์ วี Slam Dunk แล้วก็มีเกมอื่นๆที่เกี่ยวกับมือถือครับ ส่วนใหญ่ผมจะเล่นมือถือ แล้วก็จะสร้างช่องอีกช่องหนึ่งนะ เกี่ยวกับอนิเมะ มังงะ อะไรอย่างเงี้ย ไว้พากย์ไว้ อ่าน เออ โอ้โห ด้วย ด้วยความที่เปต้า เป่าทีเดียวเลย มีมงกุฎ อุ้ย มันก็แรง อุ้ย มันแรงกว่า มีทั้งมงกุฎ มีทั้งดูดเลือด เป่าทีเลยตาย พอเล่นต้นเกมโหดมากเลยครับ ตัวนี้ถ้าแบบ อยากชนะหน่อยอ่ะ ผมว่าเอามาแบกได้เลยต้นเกมอ่ะ จริงๆ แล้วแต่คนเล่นนะ ต้นเกมอ่ะ บาง บางทีผมก็ ชนะเรื่อยๆ บางทีผมก็ ไม่รู้ว่าผมเฉยๆอ่ะ แต่ ชนะแพ้ชนะแพ้นี่ <laughs> ไม่ได้เลยนะ ไม่ดี หลายๆคนจะรู้ ระบบรู้เกมหมดแล้วครับ ว่าเก็บเงินยังไง ดองตังยังไง สามสิบ ทำบั๊กยังไง ผมจะเรียกบั๊กได้ไหมอ่ะ ผมเรียกเทคนิคแล้วกัน เพราะว่า มันการ มันผ่าน การปรับปรุงมาแล้วครั้งหนึ่งอ่ะ คือตัวเกมมันก็อัพอะไรมาใหม่ๆมาแล้ว มาแล้วครั้งหนึ่งอ่ะ แต่ บั๊กมันก็ยังทำได้อยู่อ่ะ ผมว่าเป็นเทคนิคเหมือนกัน เพราะว่าพวก สตรีมเมอร์หรือว่าอะไรต่างๆ เขาก็ยังใช้กัน แล้วก็แบบ มาใช้กันทุกเกมอ่ะ เอาจริงๆ ตอนนี้เดมอนมาตัวม้า ตัวแบบผมเลย <laughs> ตัวขี้โกงมากเลยตัวเนี้ย แต่มันก็ปรับมาใหม่ ปรับมาให้ตายง่ายขึ้นนะ แต่ก็ ก็โกงอยู่ดีอ่ะ เป็นสามดาวที่เก่งที่สุดแล้วอ่ะ ผมว่านะ ความคิดส่วนตัวนะ อ่า แตกไปแล้ว เออ แพ้ชนะ แพ้ชนะ อันนี้ผมสรุปเลยนะ ผมน่าจะเล่น สี่ฟอเรน สี่ขวาน สองเซน แล้วก็ สามเมตร หนึ่งจิ้งจอก
I want this to be fun for the both of us.
ตอนนี้ไอเทมเราไม่ค่อยดีนะ ดีที่มีไอ้นี่อยู่ ไอ ไอสมุดเนี่ย ไว้ให้เปต้า นี่ถ้าไม่มีนี่แย่เลย ถ้าไม่มีผมว่า ผมอยู่ท้ายท้ายแน่ อ้าว มาแบบนี้ บั๊กเลยครับ ผมว่าเป็นเทคนิคนะ อย่าไปอะไรกับมัน
This is
Water is
The sun shall vanquish
Master the art of the shot.
The sun. Ground control. This
ปรับเป็นสามเมตรนะ
of all powers.
แล้วก็ ที่ว่างมา
Shall vanquish darkness.
เอาดิวะ มาดิ มา <laughs> ยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็น อ้าว มาแล้ว สมุด จริงๆถ้า ถ้าเลือกเมดนี่คือลิเลน่า ผมก็จะไม่เอาแล้วนะ แต่ผมไม่เอาครับ เพราะว่า ผมเซตไว้อย่างเงี้ยดีละ เล่นเผ่าแบบนี้ขี้เกียจปวดหัว เอาอะไรดีวะ เปลี่ยนตัวอะไรดีวะ
Don't worry, I won't bite.
The sun.
Water is the go on. Amuse.
Let there be light. The sun. Ground control.
สลับบ่อยๆครับ เดี๋ยวก็ชิน
Shall vanquish darkness.
เดี๋ยวก็ชินทำกันคล่อง
Another dimension opens. Now!
ปักเข้าไป แรงนะ โอ้โห หมามัน บีเซนเป็นอีกหนึ่งเผ่าที่แบบ คนนิยมมากนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ ตัวม้า มันน่ารำคาญ แล้ว คอมโบกับบีทอะทำให้ตีไวขึ้น โอกาส และบีทคอมโบกับเซนทำให้ มีโอกาสติดมึนมากขึ้น และตัวตัวเซนนะครับ ตัวของอีดิท อิทที่มันเป็นเผ่าเมด ทำให้คอมโบ คอมโบครบสามเมดด้วย แล้วก็ ด้วยตัว skill ของมันอะ ทำให้ศัตรูติด stun ด้วย คนก็เลยนิยมนะ อีกเผ่าหนึ่งก็จะเป็น บีท เอล บีทเอล นี่จะจุดเด่นอยู่ที่เทล ตอนที่ บีทมันตายหมดแล้วแบบเทลซอยแบบ น่ารำคาญครับ ติดสตันบ่อย ม้าผมเริ่มมาแล้ว ได้สมุดมาแล้ว มาดิ กลัวอะไรแล้ว เริ่มไต่อันดับแล้ว จากข้างล่างไต่ขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ผมชอบแบบนี้มากกว่านะ ความรู้สึกผมแบบ ตอนอยู่ข้างบนแล้วแบบไอเทมกระจอก เฮ้ย ทีนี้เจ็ดตัวแล้วอ่ะ ให้สามดาวแล้วเนี่ย ขึ้นสามดาว
Let there be light. Let me do this. You'll just mess it up. Let me do this. You'll just
โอ้ยมา เอาไม่อยู่อ่ะ เอาดิ โอ้ ดูเปต้าผมดิ <laughs> ติดสตันโคตรนานอ่ะ เทลอ่ะ ตัวมันน่ารำคาญ เรายังแพ้ที่หนึ่งอยู่นะ ใจเย็น ดูซิได้อะไร ตัว ตัวฟอร์เรนอะเผ่าเผ่าฟอร์เรนเนี่ยครับ อีกตัวหนึ่งที่มี damage จัด เว้นเปต้านะ คือโอเมน โอเมนนี่ปล่อยนี่คือแบบ ให้มันได้ตีนี่คือแบบ damage เวอร์วังมาก ผมพูดจริงๆนะ ยิ่งมันได้ buff ขวาเนี่ยโอ้โห ของก็ไม่ได้ใช้เยอะนะครับ คือ มันไม่ต้องใช้ item mana item mana ไม่ต้องใช้ มันใช้แค่แบบ ใส่พวกตีไว เลือด สะท้อนอะไรก็ได้ครับ ตีไวอ่ะ ซอยยิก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 โอ้โห มาใหม่ตัวแล้ว ทำ damage โหดมากครับ โอเมนเนี่ย เขาสามเดย์นะ โอ้โห <laughs> เปต้าผมแรงครับ เขาจัดมาแบบนี้นี่แบบ เปต้าผม กินยอนนิ่มเลย อยากต้องตัดเลือดนะ ตัดเลือดกับมานา ตียืนก่อน ได้เลย โอ้ ผมเลือกตัดเลือดนะ ไอ้สร้อยสร้อยไม่ค่อยเท่าไหร่ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันตัดเลือดมาก่อน ให้อีกนิด ตัดเลือดเยอะๆ ตอนนี้ต้องหาขวาน อีกตัวหนึ่งนะ ผมพยายามอัพทุกวันนะครับ เผื่อแบบ คือเคยผมเคยทำ เคยทำมารอบนึงแล้วแบบ มันอัพอัพหายหายเนี่ยแบบพังเลย เคยมีคนดูว่าแบบ แล้วก็หายไป ก็ อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ก็แบบ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ หายเชื่อผมดิ <laughs> ผมนี่แหละหาย อ๋อจะแตกแล้ว จะแตกแล้ว น่า ที่ผมเปลี่ยนอย่างนี้คือแบบ ถ้ากดอินนี่เลยเนี่ย บั๊กมันจะพังเลย บั๊กจะหาย ผมขี้เกียจแก้ใหม่ คือถ้าเปลี่ยนตำแหน่งแล้วแบบ ตัวข้างล่างโล่งเนี่ย บั๊กจะหายนะครับ เผื่อใครไม่รู้นะ
I am heaven master of the secret martial art.
สีขวาแล้ว เอาไอ้นี่ออก
I won't bite.
ผมว่ามันเก่งกว่านะ สีขวาน ไม่หรอก ผมอยากให้ม้า ให้ม้าได้ เบอร์เซอร์เกอร์ มันต้องสุ่มไง มีสองตัว เนี่ยดู damage ม้า แรงกว่าเปต้าผมอีก นี่เปต้ามีมงกุฎแล้วน่ะ ความแรงเจ็ดสิบเปอร์ ม้า
Don't worry.
ม้ามีสมุด
Don't worry, I won't bite.
เราชนะที่หนึ่งได้แล้วนะ โอ้ เอามาก่อน ตอนนี้ก็น่าจะได้แต้มแล้วครับ ส่วนตัวผมพอใจแล้วนะ <laughs> ก็ เล่นเล่นมันก็แบบ เอาที่สี่พอ อย่าเอาเยอะ ที่สี่พอแล้ว โห ย้อนผมไปเลย โห โหเจน โหพี่มาพี่มา อ่า แตกไหมเนี่ย โห พี่มา พี่มาเอาหน่อยพี่ <laughs> ผมว่า เทิร์นที่ยี่สิบหก ผมอาจจะ อ๋อ ขึ้น เทิร์นยี่สิบหกผมขึ้นกระดานเก้านะ ยังไงก็ขึ้นอยู่แล้ว ตอนแรกผมนึกว่าไม่พอ ตอนนี้เลือดผม หลักหน่วยแล้วแบบ ต้องเทหน้าตักแล้วครับ อาจจะแบบ เพราะกระดานเก้าแล้วไง ผมอาจจะแบบ วัดใจหาตัว ตอนนี้มีเปต้ากับ โอเมนแล้วก็ ลิเลน่านะ ลิเลน่า ต้องให้สองดาว ที่จริงลิเลน่ามันก็ไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้นนะ ได้ดีมา เนี่ย ซอยข้างหลังนั่นนะโอ้โห พวกคุณเนอะ เอาไป
Water is go on. Amuse me.
ทำทุกครั้งนะ หลังแอปกระดัง
The sun.
ไม่ได้โกงนะ ไม่ได้โกง เขาก็ทำกัน เขาทำกันหมดเออ
Is everything.
ปัก โอ้ไม่เข้าเลย เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยเอามาเอาหน่อยเว้ยโอ้ยมาเว้ย เอาเว้ย เอาคุณลงไปละ เถอะ damage สี่หมื่นเก้าเฮีย ขึ้นแสง ครึ่งแสงเลยนั่นน่ะ มานานะ สมุดดิ ให้อีนิดนะ เพราะว่ามันสามดาว ที่ได้แบบ ซอยรัวๆแล้วแบบโอ้โห หมุน อันนี้ที่ผมอยากได้คือโอเมนแล้วก็เปน่า กับลิเลน่านะ ทีนี้ก็ ไม่ได้หวังโอเมนนะ แต่ก็ อยากได้ลิเลน่าก่อน โอเค ที่ผมไม่เท ไม่เทไปเพราะว่า ตอนนี้ผมได้แต้มแล้ว แล้วก็ ถ้าอยากได้เยอะกว่านี้คือต้องดอง แล้วเอาไป เอาไปเอาไปเล่น ไว้เพย์อื่น คือเทไปเนี่ยคือแบบโบนัสเงิน จนหมดครับ เราสู้ที่หนึ่งได้นะ นี่ผมมีโอกาสชนะนะ ถ้าชนะทุกรอบ คอมนี้โหดนะครับ ตัวทำ damage เยอะ ตัวน่ารำคาญก็มี ยอนอีนิดเนี่ย ม้าอีกตัวหนึ่งอะ
The sun shall vanquish darkness. The sun shall vanquish darkness.
เอาเด็ ดูโอเมนผม ซอยซอยเนี่ย อ้าวมาแล้ว <laughs> ขาประจำพี่ม้า มาเด มาเด มาเถอะ เฮ้ย จะเอาเหรอ เอาวะ แตก เอ้ย เดี๋ยวนะ อ้าว หนึ่งหนึ่งแล้ว ถ้าหนึ่งหนึ่งแล้วผมอาจจะ เทหน้าตักเลยนะ ตอนนี้ หา โอเมน อ่า ได้เรียน ก็ดีครับ มาเด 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 ตูม มาเด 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 มีแค่ได้ขวานนะครับ ไม่ได้มีบัฟอื่น เหมือนบีทนะ คือตัวมันเพียวๆบวกกับ ขวานแล้วก็เดมอนอ่ะ อ่า อาจจะบวกกับ เมด เพิ่ม damage นิด อืม <laughs> ผมลืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฐาน
Everything.
ตอนนี้ผมกำลังคิดว่า ผมจะเล่นปลาไหล หรือว่าจะเล่น น่าจะชนะแล้วมั้งครับ ผมชนะเขามาหลายรอบแล้ว โหจากแบบ ที่หกที่เจ็ด อะไรแบบนี้ ขึ้นมาได้แล้ว แล้วเขาเล่นเผ่าน่ากลัวด้วย ไม่หรอก มันก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่หรอก เผ่านั้นนะ เผ่าเป็ด
Relax. I'm not going to
มันดีตรงแบบ โอ้ มันอลังการด้วย เผ่าเขาอะแบบ สกิลหวูหวา ปิ้ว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 แบบโอ้ สีสัน <laughs> แต่มันไม่ได้แบบ เก่งมาก นี่ผมนับถือเขานะ เผ่านี้ค่อนข้างเล่นยาก เผ่าที่เขาเล่นเนี่ย หา ไม่ใช่หาตัวยากหรอก แต่แบบ มันจะอยู่ถึงหาตัวได้หรือเปล่า เผ่าแบบ ต้นเกมไม่ค่อยเก่งแล้วแบบ ต้องรอเลทเกม ต้องรอตัวครบดิ ชนะนะ ในเรื่องของเผ่าอ่ะ ผมว่าเผ่าผมดูมีภาษีมากกว่า แล้วด้วยตัวม้าด้วย ขี้โกงครับ ก็เป็นอีกเผ่าหนึ่งที่น่าสนใจนะ ลองไปเล่นกันดู สี่ฟอร์เรน สองเซน หนึ่งม้า หนึ่งลิเลน สี่ขวานนะ ก็จะขอละ